สวัสดีครับ arhia อยุธยานะครับ วันนี้นะครับ arhia ขอแนะนำขนมเปี๊ยะแป้งนุ่มนะครับไส้แน่นอร่อยมากๆเลยนะครับ ความนุ่มมีไส้ฟักไข่เค็ม ไส้ถั่วไข่เค็มนะครับ และก็ไส้รวมนะครับ เป็นไส้ถั่วฟักไข่รวมกันเลยนะครับ arhia ใช้ไข่นะครับห้าใบเลยนะครับห้าใบเลยนะครับ น้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัมขึ้นไปนะครับ arhia ทำขนมเปี๊ยะใหญ่ arhia อยุธยานอกจากมีขนมจีบซาลาเปาแล้วนะครับ ก็ยังมีขนมเปี๊ยะเอาไปเป็นของขวัญของฝากนะครับ ให้กับญาติพี่น้องในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ นี่ arhia ทำอยู่อำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยา นัดรับที่เดียวนะครับนะครับหนึ่งอ่าราคาส่งนะครับสิบอันขึ้นไปนะครับนะครับสิบอันขึ้นไปนะครับ จะเป็นราคาส่งพิเศษนะครับ สามารถที่จะเอาไปทำไรขายต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ แป้งบางเนื้อนุ่มนะครับ ถั่ว หอมอร่อยมากเลยนะครับ arhia ทำอย่างพิถีพิถันมากเลยนะครับ ปีนี้นะครับจะแพ็คใส่สูญญากาศนะครับ แพ็คใส่ซองสูญญากาศและใส่กล่องสวยงามนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาเตรียมไว้นะครับ เอออย่าลืมนะครับไส้ฟักของ arhia ไม่หวานมากจนเกินไปนะครับ